สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับอีสานรถสุขอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาเจอรถหล่อครับ เจอรถหล่อครับผม หล่อจริงครับพี่ วันนี้ ฮีโน่เจ็ดร้อยนะครับ เอามาแปลงเอามาแปลงหน้า แปลงหน้าเป็น ตัวใหม่นะครับผมแปลงหน้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะ นี่จะแปลงหน้า สวยครับสวยครับรุ่นนี้ครับ สวยครับผมโอ้โหแต่เสียดายครับผมมาเจอกลางคืนนะครับ มาเจอกลางคืน ถ้าเจอกลางวันสวยกว่านี้พี่เขาบอกนะครับ พ่อครับผม สวยจริงครับตัวนี้ครับสวยจริงครับ ฮีโน่เจ็ดร้อยนะครับผม สิบสองล้อนะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่รถห้างเนาะ รถเก่าญี่ปุ่น โครเมียมนะครับ สวยๆอันนี้เป็นกลางคืนนะครับผม ไฟแถวนี้ไม่ค่อย สว่างเท่าไหร่ ด้านคงด้านข้างนะครับโครเมียมหมดเลยนะครับผม แก้มเกิมนะครับ ฮีโน่เจ็ดร้อยนะครับผมตัวนี้ครับสิบสองล้อ เก่านอกนะครับผม นี่ครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ สวยมากครับผมรุ่นนี้ทำแปลงหน้าได้สวยมากเลย ถ้าเจอกลางวันนี้จะสวยมากเลย โครเมียมหมดเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเราเจอกันอีกครั้งนะครับ อยากเจอเป็นกลางวันมากกว่าผมจะได้ถ่ายแบบชัดๆเองนะครับ ไฟสวยมากเลยครับผมไฟ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเลย เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม